ก็ <coughs> ตอนนี้ก็ถึงตอนท้ายคลิปแล้ว ซึ่งผมอัดก่อนที่จะอัดคลิปนั้น ผมก็เลยเออจะมาแจกรหัสนี้นะ พอผมอัดคลิปนั้นเสร็จ ก็มันก็หัวอยู่ละ ชื่อ เขาหลอกไปเลย ส่วนรหัส รหัส รหัสก็คือ ไม่ไม่ ไม่ถึงศูนย์เก้า ศูนย์เก้าแปดเจ็ดหกก็ศูนย์เก้าแปดเจ็ดเฉยๆนะครับ คัดลอกเลย ดูเลย ก็ ตามทันนั้นต่อท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง เฟรช Gaming นะครับผม ผมก็จะมาฟาร์มเวลจนถึงหนึ่งร้อยนะ วันนี้ ฟาร์มกันเลยครับผม นี่ผมจะไปสุ่มผลก่อนดี เออเอามาครับผม ก็ รอตอนผมไปถึงเกาะอ่ามังกี้นะ ไปกัน ครับเมื่อกี้ผมไปเปลี่ยนเป็นผลอ่าช็อปเอผลเบสนะ ผมก็อยากลองใช้ดูนะ ใช้ผลเบสฟาร์ม ไม่รู้กันผมจะสุ่มผลได้เลย ผมไปซื้อมาสามหมื่นเมื่อกี้ <coughs> อืม ตอนนี้ก็ถึงเกาะป่าไม้แล้ว น่าจะเป็นที่ทำสีฮาคินะครับผม แล้วทำไมปุ่มแดชผมหายเนี่ย โอ้เกมบั๊กอีกแล้ว แล้วผมก็จะกลับไปฟาร์มที่เกาะทะเลทราย โอ้โห ด้วยผลที่มันขายอยู่ด้วย ผลสโมก ผมรีเซ็ตตัวละครกันนะครับ <coughs> ผมเซฟอยู่เกาะไพเรต แล้วผมก็จะซื้อเรือตรงนี้ ตัดไปตอนที่ผมถึงเกาะทะเลทรายเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ถึงเกาะทะเลทรายแล้วนะครับผม ผมก็จะมาฟาร์มต่อ โหฟาร์มโคตรดี มันก็ดีนะถ้าเราปักศัตรูไปข้างหน้าด้วยแล้วก็มันลดด้วย ผมว่าอัปเดตใหม่ดีมากๆเลยนะครับเนี่ยผมชอบเนี่ย <coughs> แล้วมันโกงอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เกาะลาวา ตีตีตี โอ้แหลก ผมว่าผมปรับกราฟิกตามเหมือนเดิมดีกว่าครับผม ปรับกราฟิกสูงแล้วมันแหลกเลย ผมจะตีแบบนี้ ผมว่า skill X นี่มันใช้ได้ดีเลยนะครับ ดีมากๆผมชอบ ผมก็รอไปตรงๆอยู่ที่ข้างหลังอยู่นะครับ ดีดีดี อืม ผมว่าจะไปซื้อแฟนสเต็ปอยู่นะครับ เดินชมจันทร์ จุดเกาะสโนว์ แล้วเข้าไปซื้อตอนเวลไปถึง ตอนนี้ก็ สนุกมากเลยครับไม่มัน รู้สึกว่า แถมตีแรงด้วยครับผม ผมเป็นคนหนึ่งที่ โอ้โหเมื่อกี้กดล็อกฟูดอีกครั้งทำไมเนี่ยลืม ผมเรื่องเลยเลย ก็กลับไปตอนที่ผม เวลแปดสิบเลยนะครับ ไปกัน ผมก็ถึงเวลแปดสิบแล้วนะครับ ก็ยังฟาร์มตรงเดิมอยู่นะ ไม่รู้ว่าจะได้เป็นก่อนตอนไหน แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ คนชอบมีฟาร์มสนุกมากเลยนะครับ แบบมันฟาร์มง่ายมาก ส่วนเครื่องคุณผู้ชมนี่ก็เอาเรื่องของทางที่ฟาร์มใหม่ คือระยะมันก็ไกลอยู่นะครับไม่ใช่ว่าระยะไกลนะ ดีเลยแหละถึงนี้ เข้ามาเลยพวกโจร ผมยังจำได้อยู่เลยแต่ก่อนผมชอบนิโคกะ ผมไม่รู้นะผมจำไม่ค่อยได้ว่าเอ่อจะต่อไปใช้เวลเท่าไหร่ เนี่ยผมจะฟังผมเวลแค่เก้าสิบพอ ก็ไม่แน่นะครับ เพราะผมอ่า เน็ตจะหมดแล้ว แต่วันนึงนะครับผม มาแล้วนะครับเมื่อกี้ผมไปสมัครเน็ต ผมไปสมัครเน็ตมาเมื่อกี้ ช้านิดนึง ถ้าเกิดผมมีโค้ดกูก่อนน่าจะง่ายกว่านี้นะ แต่ผมไม่มีไง ผมไม่รู้ ผมจำไม่ได้ โจมตีโจมตีโอ้ ผม ผมรู้สึกว่า ผลนี้มันก็โหดนะ แต่ก่อนผมว่ามันกากพอ rework ผมว่ามันโหด โหดแบบมากๆด้วย อืม จริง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  มาสเตอรี่อันต่อไปใช้เท่าไหร่ครับ อืมห้าสิบ ตอนนี้ผมยังไม่ห้าสิบเลย mastery ผมจะแนะนำนะครับให้ลองไปใช้ดู แนะนำแมกนีเซียมไม่ใช่ไม่ใช่ อยากให้ผมเล่นแบบอะไรอีกก็ พิมพ์มาบอกผม ผมจะเล่น ผมก็อาจจะเล่นในแค่คลิปเดียวนะครับ หรือไม่ก็สองคลิป ตูมตาย ครับผมมันใหม่ ผมก็จะอ่านของที่เป็นใหม่ มันมาเล่นที่เป็นของของกระจาย แต่แล้วมันก็เจ็บผมแล้วมันก็เดินหนีไปแล้ว โอ้ผมว่ามันออกไปแล้ว <coughs> ก็ค่อนข้างจะเป็นหวัดนิดนึงนะครับผม มันเพราะว่ามันยังไม่ออก ตอนนี้ผมก็เวลแปดสิบห้าแล้วนะครับ ดูกันยาวๆ ดับไปตอนผมเวล เก้าสิบเลย น่าเป็น quest สุดท้ายแล้วแหละครับที่ผมจะฟาร์ม <coughs> ในคลิปนี้ ครั้งหน้าผมจะถึงเวลหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ quest สุดท้ายผมขอฟาร์มตรงนี้ ตอนนี้ผมตีเข้า damage ทีละห้าสิบแล้วครับผม อีกสองวันก็วันเกิดผมแล้ว ตูม สี่ตัวสุดท้าย อีกสี่ตัวสุดท้ายแย่ผมจะได้เปลี่ยนเกาะ ไปอยู่อีกเกาะหนึ่ง เก็บเกิดมาสิ ตูม อีกตัวสุดท้ายแล้วอีกสี่ตัว ตูม เย้ เวลเก้าสิบแล้ว ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมดูให้สนุกนะครับผม เอาตรงนี้แหละตั้งหน้าปก แคปดู บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า ขอให้คลิปนี้ถึงหนึ่งร้อยวิว ถ้าเกินหนึ่งร้อยวิวผมก็จะมาทำต่อ